สวัสดีทุกคนนี่ ผมได้พัสดุมาใหม่นะครับ คือต้องบอกว่าผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆมากๆนะครับ อย่างเช่นพวก โปรแกรมอย่างเงี้ยก็คือสอบถามอะไรต่างๆก็ ChatGPT DeepSeek อะไรใช่ไหมอะไรที่มันใหม่ๆ เราจะอยากรู้ ผมจะอยากรู้จะอยากลอง แล้วพอพวกแว่นตา เอ อาร์ ครับที่มันเป็น วี อาร์ ของเอ่อ Apple เนี้ยคือราคามันแบบ เก้าหมื่นแสนเราไม่ไหว แต่ทีเนี้ยณตอนนี้ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เป็นแว่นตา V เป็นแว่นตา เอ อาร์ นะครับ แต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่า เอ อาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ใช่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน คือผมเนี่ยสั่งไปวันที่เอ่อสามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ วันนี้วันที่สองกุมภาก็คือสองวันน่ะได้ของนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนว่าผมสั่งมาจากนี่นะครับ อ่ะนี่กล่องก็ยังไม่ได้แกะเลย โอเค เรามาดูกันว่าด้านในนี้นะครับเป็นอะไร จริงๆหัวคลิปทุกคนก็คงจะเห็นแล้วแหละนะครับ ว่ามันคือแว่นตาของ Xreal นะครับ ให้เกียรมาอย่างนี้นะครับ Xreal One นะครับเพิ่งเปิดตัวแล้วก็ส่งของช่วงปลายมกรานี้นะครับ คือผมไม่เคยมีแว่น เอ อาร์ สักอันเลยนะครับ เคยคิดอยากได้ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันยังไม่เสถียรพอที่จะ ที่จะซื้อนะครับ คิดว่ามันยังไม่ดีพอจนมาวันนี้ผมตัดสินใจว่าโอเค ลองดูกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ว่าเราจะมองเห็นอะไรที่มันกว้างขึ้นแล้วก็ว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้มันไปถึงไหนนะครับนะว้า Xreal นี่นะครับ Xreal แล้วก็ตรงนี้เป็น The One เหมือนกับคือบริษัท Xreal เนี่ยแต่ก่อนมันชื่อว่า Nreal นะครับ Nreal ก็เปลี่ยนมาเป็น Xreal Xreal ก็มี Xreal Air Xreal Air สอง Air สอง Pro อะไรพวกนี้นะครับ แต่เหมือนกับว่าตัวนี้เป็น Xreal One ซึ่งเหมือนกับบริษัทพร้อมที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ แล้วมันก็จะมี Xreal One Pro ที่จะออกมาหลังจากตัวนี้ซึ่งยังไม่รู้ว่า วันไหนนะครับ ยังไม่ได้มีกำหนดนะครับข้อมูลด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลด้านข้างนะ Xreal ตัวนี้นะครับลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงของ Bose นะครับนะลำโพงที่อยู่ตรงขาเนี่ยเป็นลำโพงของ Bose นะครับเป็น เอ อาร์ glasses นะครับก็คือเป็นแว่นตา เอ อาร์ ทาง Xreal เขาเคลมว่าเป็น เอ อาร์ แต่ว่าณตอนนี้ที่ที่ดูเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่แว่นมอนิเตอร์แต่ว่าในแว่นเนี่ยสามารถปรับขยายจอภาพได้ถึงเกือบสองร้อยนิ้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าได้เกินหรือยังนะครับอาจจะเกินแล้วก็ได้ผมผมยังไม่เคยใช้แต่ผมดูรีวิวมานะครับและนี่ก็คือ Xreal One เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ Xreal Xreal แล้วก็พอแกะมานะครับผมจะยังไม่ได้รีวิวการใช้งานเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู การใช้งานอย่างหนักหน่วงของผมเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้ว่ามันเป็นยังไงมันเหมาะที่จะซื้อมาไหม มันคุ้มค่าที่จะลงทุนศึกษาตัวนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ หลังจากแกะออกมานะครับ เราจะได้มาสองชิ้นนะครับ ก็คือกล่องแว่นนะครับ ซึ่งมีแว่นอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นกล่องคู่มือนะครับนะ อันนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้มีอ่าเป็นที่รองจมูกนะครับ มีสองไซส์ก็คือไซส์ S กับไซส์ L ผ้านะครับ ผ้าเช็ดแว่น Xreal นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ หมดแล้ว แล้วก็ข้างในจะเป็นตัวแว่นนะครับ ตัวแว่น แล้วก็จะมีสาย Type C ซึ่งเป็นสายสาย Display Port นะครับ สาย ดี พี นะครับ ที่จะต่อกับขาแว่นนะครับ มาเข้ากับโทรศัพท์นะครับ นะ นี่ก็คือแว่น อันนี้ไม่มีตัวตัวตัวกรอบปิดมาให้นะครับ แล้วก็ขานะครับ เนี่ย มันจะปรับได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวลองใส่ ลองใส่ดู ใส่ดูนะครับ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะลอก เราจะลอกฟิล์มออกเลย อ่ะ เดี๋ยวดูว่าข้างในก็มีฟิล์มนะ อย่าลืมลอกออก อันนี้ใส่ใส่เข้ามาเนี่ย feeling ก็จะเหมือนใส่แว่นกันแดด แต่ว่ามันจะมีเลนส์ซ้อนกันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ถามว่ามองสะดวกไหม ก็มองสะดวกนะ แต่ผมต้องปรับขานิดนึง ขาก็อย่าพยายามอย่าพยายามไปปรับบ่อยนะครับ อันตราย อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เหมาะกับตัวผมนะอ่ะเป็นไง พอใส่แล้ว เออ ก็โอเค โอเค แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็จะมีแค่ที่รองจมูก อ่ะ ที่รองจมูกด้านในก็มีใส่มาให้นะ หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เนี่ย มันใส่มาให้อยู่นะครับ ตัวปุ่มก็ค่อนข้างเยอะ ก็โอเค อ่า ให้ดูว่าอุปกรณ์ที่มาในกล่องณตอนนี้นะครับ มีตัวแว่น มีกล่องแว่น มีสาย Display Port นะครับ มีที่รองจมูก แล้วก็มีผ้าเช็ดเลนส์แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอไปใช้งานจริงก่อนนะ ไม่รู้กี่วันละนะครับ เดี๋ยวใช้งานจริงเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมารีวิวต่อว่าเป็นยังไง แล้วก็ทั้งสอนวิธีการใช้งานการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ว่ามีวิธีการแบบไหนเนาะเผื่อทุกคนแบบว่าไปซื้อตามแล้วแบบอยากรู้ว่าวิธีการใช้งานจริงๆนะมันเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็บอกถึงข้อดีข้อเสียที่พบเจอเนาะจะได้เอาไปปรับใช้กัน โอเค ไว้เจอกันหลังจากที่ผมไปทดลองอย่างหนักหน่วงดูซีรีส์ทำงานนะครับ แล้วก็เล่นเกมนะว่าจะออกมาลักษณะยังไง โอเค เจอกัน
One week later.
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ หลังจากไปใช้งานอย่างหนักหน่วงเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาอธิบายนะครับ แล้วก็มาเล่าถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับสำหรับแว่น Xreal One นะครับ ซึ่งเป็น เวอร์ชั่นล่าสุดของ Xreal ณวันนี้ที่ออกวางจำหน่ายนะครับ ซึ่งเดือนในเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะมี เอ็กซ์ วัน Pro นะครับ เอ็กซ์ วัน Pro หรือ เอ็กซ์ วัน Ultra มันน่าจะเป็น เอ็กซ์ วัน Pro นะ ผมจะไม่ผิดนะครับ ก็คือเอ่อที่จะมาเล่าในวันนี้นะครับ คือเราจะพูดถึงข้อเสียก่อนแล้วกันนะ ข้อเสียแล้วค่อยไปข้อดีแล้วก็ไปถึง วิธีการใช้งานเนาะ ข้อเสียเนี่ยนะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งก็คือแบตโทรศัพท์คุณจะหมดไวมากนะครับ หมดไวจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวแว่นเนี่ยนะครับไม่มีแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นชิปไม่ว่าจะเป็นลำโพง ทุกอย่างในแว่นเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่จากโทรศัพท์นะครับ มันมันก็จะกินแบตเตอรี่เข้าไปเยอะหน่อยนะครับสองก็คือหน้าผากจะอุ่นๆนะรู้สึกร้อนรู้สึกอุ่นๆ เพราะว่าด้านบนเนี้ยนะครับเนี่ยด้านบนเนี้ย มันจะทำงานนะครับตลอดเวลาที่เราใช้ มันก็ทำให้เครื่องอ่ะมันค่อนข้างอุ่นร้อนนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ มันเป็นแว่น เอ อาร์ ที่ยังไม่ใช่ เข้าถึงแบบ วี อาร์ ที่ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ มันเป็น เอ อาร์ อ่าเอาง่ายๆว่ามันเป็นแค่ตัวมอนิเตอร์ภาพจากโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ มันจะแค่ดูเฉยๆ ปรับได้ อ่าความกว้างระยะใกล้ไกล แต่เวลาเราจะ เอ่อเราจะเปิดอ่า Netflix หรืออะไรเงี้ยนะครับ เราต้องมาจิ้มโทรศัพท์ เวลาจะกดให้มันข้ามตอนต้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องมากดที่โทรศัพท์นะมันจะไม่สามารถที่จะไปจิ้มแบบบนอากาศได้นะครับ มันยังไม่มีเซ็นเซอร์ที่เข้าไปถึงขนาดนั้นนะครับข้อที่สี่ ข้อเสียข้อที่สี่นะครับ ของผมมีสี่ข้อนะ ก็คือเวลาจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ อย่างเช่นผมจะเชื่อมต่อ Nintendo Switch ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถต่อตรงได้เลยนะครับ จะต้องมีตัว hub ที่เป็นตัวอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือมันจะต้องเอ่อเอาแว่นเนี่ยนะครับ เพิ่ม Xreal Hub หรือใช้ Hub ตัวตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่เคยใช้นะ แต่ผมก็คือไปศึกษาจากกลุ่มหรือว่าใน ที่ต่างๆมานะครับ ก็คือมันจะต้องมี hub หนึ่งตัวนะครับ มาเสียบเข้ากับตัว Nintendo นะครับ และ hub ตัวนั้นก็จะมีพอร์ต Type C แยกเป็นสองพอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่งนะครับเสียบเข้ากับแว่นนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งเสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะ เหมือนว่ามันจะต้องเลี้ยงไฟด้วยนะครับนะ ข้อเสียสี่ข้อนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อหลักๆที่เอามาพิจารณาสำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่จะซื้อแว่นตัวนี้ แต่ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับ หนึ่งแบตหมดไว มันก็เป็นเรื่องของให้เราได้พักผ่อนสายตาด้วยนะครับหน้าผากที่มันร้อนเนี่ย ผมก็ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหากับผมนะครับ เพราะว่าผมใส่มันก็ไม่ได้ชิดหน้าผากเนาะ มันก็มีตัวดันจมูกดันออกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแว่นที่ เป็นแว่นมอนิเตอร์นะครับ มันไม่ใช่แว่นที่จะไปจิ้มบนอากาศได้ ก็อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหานั้นที่ซื้อมา เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยเทคโนโลยีที่มันเป็นแว่น เอ อาร์ แบบเนี้ยนะครับ มันความชัดเนี่ยมันได้ขนาดไหน เวลาเจอแสงสว่าง มันสามารถแบบ มองได้ความเข้มที่มันจะดับแสงสว่างรอบข้างเนี่ยมันได้ขนาดไหนก็ถือว่าทำได้ดีนะ ทีนี้พูดถึง ข้อดีนะครับ ข้อดีของแว่นตัวนี้นะครับ ผมจะเอ่อเอามาประมาณ ห้าหก ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับลำโพงเสียงดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นของ Bose นะครับ ข้อที่สองนะครับ เมื่อมันเป็น เอ็กซ์ วัน chip เนี่ย อุปกรณ์เชื่อมต่อมันก็จะไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนที่เป็นเอ่อ Xreal Air Pro Air สอง Pro อะไรพวกนี้นะ พวกนี้มันจะมีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ จะต้องมี beam หรืออะไรเงี้ยเอ่อ Xreal One ตัวเนี้ยนะครับ มันมีชิป เอ็กซ์ หนึ่ง เวลาเสียบเข้ากับ iPhone ปุ๊บ ก็สามารถดูได้เลยนะครับนะดู มอนิเตอร์ตัวโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็ ตัว Netflix เนี่ยก็เสียบปุ๊บแล้วก็ดูแบบไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมแล้วก็สามารถปิดหน้าจอของ Netflix ไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่สาม ความถี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ คือต้องบอกเลยว่ามัน smooth มากๆนะครับ smooth ดีมากๆ ข้อที่สี่ ความสว่าง ห้าพัน nit ก็คือ สว่างสว่างจ้าเลยนะครับ แสงชัดเจนทุกอย่างแบบ perfect นะครับ ข้อที่ห้านะครับ มี Native D O F ก็คือเป็นกันอ้วกหรือว่าเป็นกันสั่นนั่นเองนะครับ กันเวียนหัวนะครับ เวลาเรา เปิดโหมดต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ตัว ตัวจอเนี่ยนะครับ มัน มันนิ่งมากนะครับ แล้วก็ข้อหกนะ อันนี้จริงๆจริงๆที่ผมพูดข้อดีเนี่ย มันคือสิ่งที่ เป็นปกติของแว่นตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ข้อที่หกก็คือเป็นจอเนี่ยนะครับ เป็น โอ แอล อี ดี ของ Sony นะครับ ซึ่งเรามองเห็นในโทรศัพท์ชัดขนาดไหน ในแว่นนี้ก็ชัดแบบนั้นเลยนะครับ มันชัดแบบอึ้งเลยว่า เอ้ย เออ ตอนตอนแรกที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ ผมยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะขนาดไหน แต่พอมันมีช็อตหนึ่งที่ผมใส่ แล้วผมเดินเล่น แล้วผม เอ้า มันมันเหมือนกับโรงหนังเคลื่อนที่นะครับ เราเดินไปด้วยดูไปด้วยก็ได้ แต่แต่ในชีวิตจริงเราคงไม่ทำแบบนั้น เราคงหาที่ นั่งสบายๆ แล้วก็ดูหนังอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือข้อดีกับข้อเสียที่ผมได้พูดถึงไปนะครับ และสำหรับวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ตอนแรกผมคิดว่าเออ มันจะต้องเอ่อไป ไปเปิดอะไรเชื่อมต่ออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องนะครับ คือ ตัวเนี้ย เราเสียบกับขาแว่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น ดี พี port นะครับ เป็น Display port ของเอ่อ Xreal ที่ให้มานะครับ อันเนี้ยเราเสียบกับ iPhone นะครับ ปุ๊บ ใส่เข้าไป ทุกอย่างที่อยู่หน้าจอ iPhone จะขึ้นมาอยู่หน้าหน้าเราเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถปรับระยะต่างๆได้ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงโหมดการทำงานนะครับ โหมดการทำงานของแว่นตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถปรับความเข้มหรือความจางของตัวแว่นได้นะขณะที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับอ่ามันจะมี Clear Mode Shade Mode แล้วก็ <coughs> Theater Mode นะครับ ก็คือเราจะสามารถดูหนังแล้วก็ให้มองเห็น ด้านหน้าได้ด้วย หรือว่าเราอยากจะทึบเลย เพราะว่าอาจจะเราไม่อยากจะมองอะไรอยู่แล้ว แล้วมันดันแสงเยอะ เราไม่อยากให้มันผ่านเข้ามา เราก็ เปิดโหมดที่ทึบสุดนะสามารถปรับนะปรับได้นะที่ขาแว่นนะครับ ทีนี้พูดถึง ในตัวของเวลาเราใส่แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์กับตาเรามากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มี คนที่แบบวิจัยออกมา แต่ว่าสำหรับตัวจอนะครับ ตัวจอตัวเลนส์ทุกอย่างของ Xreal One ตัวนี้ครับผ่านเอ่อ TÜV Rheinland ก็คือเป็นบริษัทที่เขาให้การรับรองเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของแสงสีฟ้า อันนี้ก็ผ่านการรับรองนะครับพวกสีเป็น Color นะครับ Color Adjust เนี่ยก็รับรองจาก TÜV Rheinland นะครับ แล้วก็เป็นของ Eye Comfort นะความสะดวกสบายของของตาแล้วก็ High Visibility นะครับ อันนี้คือผ่าน TÜV Rheinland หมดแล้วนะครับเอ่อจริงๆโหมดมันก็เอ่อค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวอธิบายไปทีละอันเลยนะครับ จากรูปภาพที่ทุกคนกำลังดูอยู่ณตอนนี้นะครับ เอ็กซ์ วัน Chip ที่บอกไปนะครับทำให้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมขึ้นมาเยอะแยะนะครับ จอนะครับ เป็น Wide เอฟ โอ วี เนี่ยได้ขนาด ห้าสิบ นิ้ว เป็นแบบ curve เนี่ยหนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่มี Native D O F นะครับเนี่ยการสั่นนะครับ ห้าพัน nit นะครับสำหรับแสงเนาะแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์สำหรับความถี่ แล้วก็ปรับเป็นโหมด Ultra Wide ได้นะครับ สามสิบสองต่อเก้า อันนี้ก็เอาไปเลือกใช้ดูว่าจะเหมาะกับ ลักษณะไหนผมก็ยังผมไม่เห็นเหมือนกัน ผมมองเอาไป นั่งทำงานดูแล้ว มันก็หันไปหันมาหันไปมา ซึ่งผมรู้สึกว่า อาจจะยังไม่เหมาะกับผมนะสำหรับโหมดนี้นะครับอ่าแล้วก็โหมดเสียงเป็น สามจุดศูนย์ Spatial Sound นะครับของ Bose นะครับเอ่อต่อไปนะครับจะเป็นนะ Sony นะครับ Micro โอ แอล อี ดี นะ Micro โอ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะสามารถ ปรับ ไอ พี ดี นะครับ ก็คือเอ่อตัวเนี้ย ไอ พี ดี เนี่ยมันจะเป็นระยะที่เรามองเห็นนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าขอบ มันเบลอนะครับ เราสามารถปรับระยะได้นะครับและนี่ก็คือโหมดต่างๆนะครับ ที่ผมได้นำข้อมูลบางส่วนมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเอ่อข้อมูลทั้งหมดนะครับ อาจจะไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมเพิ่งน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมา แต่ก็รู้สึกว่าข้อมูลที่พูดไปนะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวสำหรับการใช้จริงนะครับสำหรับแว่นตัวนี้เนาะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ได้แว่นตัวนี้มานะครับ ทุกคืนผมจะต้องเอาเข้าห้องนอนเพื่อไปนอนดูหนังนะครับได้ดูช่วงนี้ผมดูอนิเมะเนาะไปดูการ์ตูนนะครับ ทั้งหนังทั้งการ์ตูนหนึ่งก็คือถ้าถ้าเราอยู่ในโหมดที่แสงปกติประมาณนี้นะครับนะเวลาเราดูเนี่ยมันจะมีเงาสะท้อนอยู่ใต้นี่นิดหนึ่งนะครับ ถึงเราจะเปิดโหมดที่มันมืดที่สุดแล้วก็ตามนะครับเอ่อสองก็คือเวลาถ้าสมมติว่าเราอยู่อันนี้เราอยู่ในแสงปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยู่ในที่มืดจัดเลย ซึ่งห้องนอนผมนะมืดจัด แล้วเราเปิดดูในแว่นเนี่ยนะครับ แสงที่มันคือแสงระดับต่ำสุดในแว่นนะมันเป็นแสงที่เหมือนคุณเปิดจอโทรศัพท์แล้วเอาแสงไประดับกลางๆคือมันสว่างมากทำให้เวลานอนดูอ่ะถ้าถ้ามันเป็นหนังหรือการ์ตูนที่ไม่ได้น่าสนใจมากผมจะเหนื่อยแล้วผมก็จะง่วงไปเลย แต่ถ้าเออถ้ามันเป็นเอ่อเรื่องที่แบบเรากำลังสนใจอยู่โอเค มันก็จะสามารถดูได้ยาวๆแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าอยู่ในโหมดปกติที่แบบแสงระดับกลางๆ แล้วไม่ได้มีอะไรสะท้อนเนี่ย ผมดูหนังจบประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้เลยนะครับ จนจนแบตโทรศัพท์แบบจะไม่เหลือนะครับ ถือว่าถามว่าคุ้มค่ากับการใช้งานที่ซื้อมาไหมตัวนี้ผมตัวนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ สองหมื่น เนาะแล้วก็ได้โค้ดส่วนลดนะครับจากแอปซุปมาอีก สามพัน ก็เลยอยู่ หมื่นเจ็ดพัน บวกลบนิดนึงนะครับ มันจะมีเศษๆอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีณปัจจุบันนี้นะครับของแว่น เอ อาร์ เนาะก็ถือว่าใช้ได้นะผมถ้าถ้าจะให้คะแนนผมให้ไปสัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับนะที่เหลือเนี่ยที่ตัดไปก็เพราะว่ามันหนึ่งเลยมันยังแบบ control แบบกลางอากาศไม่ได้นะบางทีเราใส่แว่นอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเราจะต้องมากดโทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์มันจะต้องสแกนหน้า มันก็สแกนหน้าไม่ได้เพราะว่ามันติดแว่นนะครับคือคือถ้าเป็นแว่นปกติเนี่ยมันสแกนหน้าได้อยู่แล้วแต่อันนี้แว่นเนี่ยมันมีความซ้อนของเลนส์ค่อนข้างเยอะนะครับ มันสแกนไม่ได้แล้วเราก็ต้องมาเอียงแล้วก็จิ้ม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 นะครับก็จะเป็นความลำบากนิดหนึ่งนะเวลาดูหนังที่มันแบบสั้นหรือว่ามีอะไรที่มาคั่นบ่อยๆนะครับนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือถ้ามีคำถามอะไรนะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ เพราะว่าตอนที่ผมเอ่อไปนั่งศึกษาเนี่ยนะครับ ผมไปคอมเมนต์ที่ไหนก็ไม่ค่อยจะมีคนตอบนะครับ แต่ว่าทุกคนที่มาดูรีวิว Xreal One ตัวนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถพิมพ์แล้วผมจะไปตอบให้นะครับว่าเออคือบางคนอาจจะเจอปัญหาที่ไม่เหมือนกัน อย่างผมก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือตอนที่นอนดูเนี่ยนะครับ นอนลงไปแล้วอยู่ดีๆภาพมัน sleep มีแต่เสียง อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันแก้ยังไง เพราะว่าเหมือนว่าโหมด sleep มันไม่มี แล้วผมก็งงว่าอยู่ดีมัน sleep ได้ยังไง อย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆ วิธีการใช้งานเนี่ยมันไม่ยาก เพราะว่าเวลาเราซื้อมาใหม่ เสียบเข้าไปเสียบเข้าโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ย ตัวจอเนี่ยจะโชว์แล้วก็สอนวิธีการใช้งานเรา ปุ่มเนี่ยมันจะมีแค่ด้านล่างนะครับ สีแดงนะหนึ่งปุ่มนะครับ แล้วก็สีดำยาวๆอันหนึ่ง ด้านบนก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดปิดแบบ คือปกติเราใส่เข้าไปมันเปิดมันเปิดอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะมีคนมาคุยกับเราแล้วเราอยากจะให้ มันดับไปทันทีอ่ะก็คือกดปุ่มบนนะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม setting แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงขยายจอตาม setting อยู่ในระบบของตัวมันเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับเทคโนโลยีณปัจจุบันนี้นะครับ ก็รอดูว่า Xreal ตัวต่อๆไปเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นหรือเปล่า คือการที่ไม่ก้าวเข้าไปใน วี อาร์ ของ Apple อ่ะ เพราะราคามันยังแรงอยู่นะครับ ตัวหนึ่งเกือบเป็นแสนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถือว่าตัวเนี้ยทำได้ดีแล้วก็มันเหมือนกับว่าโอเคผมนั่งดู ทีวีที่จอแบบใหญ่มากๆเหมือนนั่งอยู่ในโรงหนังนะครับ แล้วเสียงก็อยู่ตรงเนี้ย มันดีมากนะครับ ถือว่าโอเคแหละนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ทดสอบการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ เพราะว่าเห็นบางคนก็ยังประสบปัญหาซื้อหับมาแล้วต่อแล้วไม่ขึ้นอยู่ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเกมอันนี้ อันนี้ซื้อมาก็แบตหมดไปเป็นพันๆรอบแล้วมั้ง <laughs> ไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ใครมีข้อสงสัย พิมพ์สอบถามได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะเอาแว่นนะครับ ไปให้สมาชิกที่บ้านนะครับ ได้ลองใช้ดูว่าเขาจะว้าวกันไหม เดี๋ยวมาดู react กันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ มันจะมีคนที่ผมถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีและคนที่ยังไม่ได้ถ่ายก็มีนะครับ เดี๋ยวผมไป ให้เขาลองดูว่าเขาจะแบบ หรือเปล่า อ่ามีของเล่นมาให้ลอง อยากดู react ว่าจะเป็นยังไงอ้าวเปิดแล้วใส่ได้เลย
เออเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วชัดแจ๋ว
เป็นไงครับว้าวไหมครับ
ถ้ามีสักอันก็น่าจะดีนะ
โอ้ ปลาหมึกปลาหมึก โอ้ ว้าว
โฟ
โอ้เรางอกไปเอ้า
โฟเคแล้วโฟเค แล้ว
โฟร์ เค แล้วเหรอโอ้มัน โฟร์ เค นี่หว่ามันขึ้นแล้วนี่ โอ้ปลาหมึกทำไมสวยขนาดนี้เรางอกไปทางนี้มันก็ไปด้วยเอาไปทางนี้ล่ะโอ้นี่ก็ไปด้วยจอมาเลยเลยจอนี้ร้อยนิ้วนะนี่
สองร้อยแปดสิบสาม
นิ้วเหรอ
ใช่
โอ้ความชัดระดับ โฟร์ เค จริงๆก็เรียกด้วย
ลองหันหน้าไปทางอื่นดู
เรียกด้วย
มันตามไปนะใช่ไหม
เจโจออกมาเดี๋ยว
อ๋อ หันไปซ้ายไปขวาได้นะมันจะตามไป
ว้าวว้าวว้าวมาก
เราจะให้ ปั้นจันลองใส่อ่ะใส่เข้าไปจับดีๆ
โอ้มันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะอันนี้
ใส่เงยกันไปเบิ่งดู หันซ้ายเบิ่งดู
หันซ้าย
หันไปเอาให้ปุ๋ยเบิ่งดู
โอ้
ให้ให้ปุ๋ยใส่ลองดูสิ
ดีแม่มันมันเหมือนอันนี้แล้วมันก็มีเสียง ใช่ นี่เห็นไหม
อ๋อเออ เอามันคือบ่เห็นคือในโทรศัพท์อืมแต่เราหันไปถ้าจะได้แบบเดียว
จอมันไปนำ
อืม
น่าใส่ขับรถเนาะ
ใส่ขับรถได้นะ
<laughs> เอา ปรับเอาใช่ไหม
อืม
พี่ซื้อแบบไหนดีเฮ้ย
อันนี้มันเป็นแว่นเพิ่งเปิดตัวใหม่นะเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ไม่อยากจะดูหนังในจอโรงเลยเนี่ย
เออ
ใช่ไหม เสียงนี่เหมือนเลยอะ